สวัสดีนะครับลูกเพจ สวัสดีนะฮะ ตอนนี้นะครับผมยังอยู่ที่ บริษัท อาคารของบริษัทประภากรนะครับออยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนได้สังเกตเห็นนะครับมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณชั้นสองและชั้นสามของบ้านนะฮะของอาคารนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กำลังนำ รถดับเพลิงนะครับซึ่ง เป็นสารดับเพลิงเนี่ยจะใช้เป็นโฟมนะฮะ ฉีดเข้าดับเพลิงนะครับเนื่องจากว่าถ้าใช้น้ำปกติเนี่ยเนื่องจากว่าภายในตัวอาคารเนี่ยมีการ รั่วไหลของน้ำมันเครื่องนะครับทำให้ ตัวอาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะเปียก เปียกด้วยเชื้อเพลิงนะครับก็เลยทำให้ ตัวไฟเนี่ยลุกขึ้นมาอีกต่อให้มีการดับเพลิงไปแล้วก็ตามนะครับผม คือตอนนี้นะครับไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรืออย่างใดนะครับผมแต่ว่ามี เจ้าของตึกแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะฮะได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับทางเดียวที่เจ้าหน้าที่ทำการดับเพลิงนั่นก็คือพยายามที่จะเร่งระบายฉีดที่บริเวณ ชั้นสองและชั้นสามของบ้านนะครับผมของตัวอาคารนะฮะซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกระเช้านะครับที่จะให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้าไป สอดแนมนะครับแล้วก็ทำการดับเพลิงเบื้องต้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจากคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเมื่อสักครู่นี้ที่ผมไปสอบถามข้อมูลก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใช้น้ำปกติเนี่ยไม่สามารถดับเพลิงได้สนิทหรอกเพราะว่า ตัวอาคารเนี่ยมี เนี่ยนะฮะน้ำมันเครื่องคราบน้ำมันต่างๆเนี่ยเต็มอาคารไปหมดเลยเพราะฉะนั้นหากใช้น้ำเปล่าดับเพลิงเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็จะทำให้เพลิงลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เนี่ยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวรอรถโฟมมานะครับเพื่อที่จะฉีดทำการดับเพลิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้เรียกหัวหน้ากู้ภัยของหน่วยต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปประชุมเพื่อที่จะติดตามแนวทางการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็การดับเพลิงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ายังไม่กล้าที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในภายในตัวอาคารเนื่องจากว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับที่มีอาคารถล่มก็กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับอันตรายนะครับก็เลยเอ่อเดี๋ยวขอฉีดน้ำให้เพลิงสงบซะก่อนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยทำการเข้าไปตรวจสอบนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทาง ผู้การนะครับจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็บอกว่าเอ่อเดี๋ยวถ้าเพลิงสงบเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไป สรุปสำนวนคดีนะครับแล้วก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมหากพบว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับหากพบสอบสวนแล้วเนี่ยหากพบว่า เกิดด้วยความประมาทเนี่ยทางเจ้าของตึกเองเนี่ยนะฮะหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ย ก็จะต้องรับผิดชอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งต้องรอให้เพลิงสงบแล้วก็เข้าไปสอบสวน สืบสวนแล้วก็เก็บพยานหลักฐานที่เกิดเหตุให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพลิงกลับมาลุกไหม้อีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณชั้นสองและชั้นสามนะฮะ เนื่องจากว่าตัวอาคารเนี่ยมีคราบน้ำมันเครื่องนี่นะฮะชโลมอยู่ทั่วตัวอาคารเลยก็เลยทำให้พอเราดับไปแล้วเนี่ยก็ยังจะมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ มีประกายไฟอะไรเอ่ย คือตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่รอรถโฟมมานะครับ กี่กี่ลิตรนะ
สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร น้อยไปไหม คือเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รอรถดับเพลิงซึ่งเป็นการใช้โฟมนะครับเพื่อที่จะฉีดเข้าสกัดเพลิงเนี่ยจำนวนหลายร้อยลิตรเช่นกันนะครับกว่าจะดับเพลิงได้นะฮะเนื่องจากว่าเออขออภัยนะฮะ โอ้โหตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าไฟเนี่ยลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งบริเวณชั้นสองและชั้นสามของตัวอาคาร แต่ว่าจุดที่น่าเป็นห่วงที่ทุกคนหลายๆคนห่วงนะครับเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยคือมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับฉีดเลี้ยงน้ำไว้บริเวณข้างๆบ้านแล้วก็ด้านหลังของอาคารแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่เพลิงจะ เอ่อเล็ดลอดเข้าไปที่ ตัวปั๊มน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะฮะ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องจับตามองนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตก็คือ บ้านทุกคนไฟดับหมดเลยไหมเนี่ย ตัดไฟหมดเลยนะ อ่ะนี่นะครับผม คือเนื่องจากว่าบริเวณตรงนี้นะครับมีสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อ๋อเบื้องต้นเนี่ยนำเอ่อกู้ภัยนะครับจะนำรถฉีดน้ำซึ่งเป็นฉีดน้ำโฟมเนี่ยนะฮะ เข้ามาสกัดเพลิงเนี่ยนะครับประมาณสองร้อยลิตรก่อนแล้วทีนี้ก็จะมีการนำเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเพลิงจะสงบนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีการตกลงกันนะครับบอกว่าจะไม่เข้าภายในอาคารโดยเด็ดขาดหากเพลิงยังไม่สงบดีแล้วก็ ตัวอาคารยังไม่ระบายความร้อนออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีการเข้าไปสำรวจในพื้นที่อาคารนะครับผม อ่ะตอนนี้รถโฟมกำลังมานะครับมาแล้วนะฮะ คือเพลิงเนี่ยนะครับเริ่ม ไหม้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าสามชั่วโมงแล้วนะครับที่มีเพลิงลุกไหม้เนี่ยนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เพลิงก็สงบไปแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะด้วยน้ำมันเครื่องที่ยังอยู่ในตัวอาคารนะครับก็เลยมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้รถโฟมมาแล้วนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเดินบริเวณรอบอาคารนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการเข้าไปภายในพื้นที่อาคารนะครับผม เอ่อสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเกิดเหตุที่ไหนก็คือเกิดเหตุที่ เอ่อ แถวเขตอ้อมใหญ่นะครับที่บริษัท ประภากรออยนะฮะซึ่งอยู่เขตอ้อมใหญ่นะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ คือตอนนี้เนี่ยยังมีประกายไฟแล้วก็มีเปลวไฟอยู่ที่บริเวณทั้งสามชั้นเลยนะครับชั้นล่างเนี่ยหากทุกคนได้เห็น แวบๆตรงนั้นนะฮะ นี่นะครับยังมีเปลวไฟ อยู่นะครับผมซึ่งบริเวณชั้นสองเองเนี่ย ก็มีไฟเช่นกันนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ฉีดดับเพลิงไปแล้วนะฮะแต่ว่าคาดว่าน่าจะยังมีประกายไฟอยู่บริเวณด้านในนะครับชั้นสามเช่นเดียวกันนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยมีเพียงการรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงสองคนนะครับยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็คาดว่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะมีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ว่า อาจจะมีใครตก ติดค้างอยู่ภายในอาคารหรือไม่เนี่ยต้องรอดูตรวจสอบอีกครั้งหลังเพลิงสงบนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะฮะ ซูมเข้าไปในบ้านใช่ไหมฮะ อันนี้คือ สภาพความเสียหายบริเวณชั้นล่างของบ้านนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณข้างในบ้านเนี่ยจะมีเอ่อ เปลวไฟอยู่นะฮะ
ไม่แน่นะเฝ้าไม่ต้องอยู่ใกล้ตึกนะอยู่ใกล้ตึก อยู่หน้าปั๊มอะไรเงี้ยนั่งดูอย่าให้ใครเข้าไป เนี่ยพอเก็บเสร็จแล้ว
อ๋อเขาจะเข้าไปอยู่ข้างในเลยใช่ไหม
เราไปตำรวจตึกเลยครับตึกเป็นรถไง
อ่ะตอนนี้นะครับ ทาง เอ่อเจ้าหน้าที่นะครับผมก็นำรถ เอ่อโฟมมาแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการฉีดดับเพลิงนะฮะ ซึ่งเป็นรถขององค์การบริหารส่วนตำบล ศาลายานะครับ ตอนนี้สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะแล้วก็มีข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับบอกว่าต้นเพลิงเนี่ยน่าจะมาจากบริเวณด้านหลังบ้านด้านหลังอาคารนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่า จริงแท้ประการไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมนะครับที่จะฉีดโฟมเข้าไปนะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยทางอีจันจะเอ่อเข้ามารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีนะครับ